เดี๋ยวยับออกมาโลดเออยับออกมาโลดเออเยอะ ไปแป๊กมาได้หรือไง
ใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆเย็นๆพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆเด้อ เออ คนคำ
เดี๋ยวทำบ่ย่อยไปก่อนบ่ยาวเลย
คนคำคนเงิน
ครับ
โอ้ย
ครับ
ค่อยๆค่อยๆบางยับค่อยๆเออมีไปมีไปให้เสมอกันกันเออ
ได้ได้ได้ มันมาหักเอาไป
ในกระแพนับ เริ่มสิบ่เห็นหุงแล้วใส่แว่นบ่ได้ยังบ่ได้
มันค่ำไปเด้
เอ้ย
จมยังนี่ พ่อใหญ่นี่
มันสิหักเลยเนาะ จมมันสิหักแล้ว
บ่
ตู้เอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ย ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พอดีออกมาทางนอกพี่น้องเลยเนาะออกไปซื้อในอยู่ในกินแต่ทางบดี เอามาพี่น้องเลย
น้องงงอันบ่าวจิตมีสองคน อันถามว่า เราเราถาม
มาไงเถิก มาได้สบายดีด้วยฮะ
ยัง
มีอัน บ่าวปัวมาหาบ่
ทางอ้ายเพิ่นบ่าวจิตว่าเคยรู้จักบ่หรือทางน้องตอบว่า น่าจะเคยรู้จักทางอ้ายผู้แต่งเพลงอันใดแม่นแล้วว่าอ้าว <laughs> เอาว่าคิดว่าคนเดียวกันวะนี่บ่จื้อเด้อ อ๋อมันบัดเถอะ
บ่แม่น
บ่แม่นแล้วว่า
บ่แม่น คนละคน
โดย คิดว่าคนเดียวกันแต่ว่าบ่จื้อตกใจหมด
ตอนนั้นหนวดไปใช้ตอนนั้นหนวด
ลุง ออกไปรถคลิปว่า
คือบ่ได้เห็นเนาะ เอาเราไปใช้ซะ เออ บ่าวลุงหนวดบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็พอดี
อ๋อสบายดีเด้อ
เจ้าเจ้า เพิ่นสิเอาตัวนี้ให้มันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยจักหน่อยจั่งว่ากัน ถ่านบ่มีซ้ำติ
โดย
เป็นหยังบ่เป็นหยัง จั่งว่ากันเนาะ มื้อนี้มีผู้ผู้ชายมาหาหลายบ่มื้อนี้
มีทางหนองไส้แล้วก็ หยัง มีทางน้องนิวแล้วก็ ทางอ้าย ตาอ้าย หยัง
ไอ้จิต
แม่น
อืม ไปเบิดแหละ
ขึ้นเหนือแล้ว
โอ้เพิ่นไปหาแม่ตู้จำปีบ่
โดย
โอ้ <coughs> มา
มันจับมันแน่น
พี่น้องกันเนาะ
เน้นเน้น ต้องจับต้องจับต้องจับ ได้ลงนะฮะลงนะฮะ ตกตอกจำนะน้องเคยตอกถึงนะพวกตอก อ๋อ จับมายกขึ้นมายกขึ้น
เพิ่นสิ
ยกขึ้นดิ
เอาตัวนี้ให้มันแล้วพี่น้องกันมื้อนี้เนาะ <coughs> เอาข้างนี้ให้แล้ว
พี่เราตอกอยู่ถึงถึง มันปิดตัวนี้แล้วมันบ่เป็นมันตอก เห็นบ่
มันลุทางในฮะ
เราจะเอาข้างนี้มันแล้วมัน
จะเบิ้งรถฮะ ลอง
แกงแล้วหน่อไม้อะเนาะ
แกงแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยบุกิโยไปสั่น
แพ็กแกง
มันงามตัวนี้
แกงพร้อมกัน
แกงแกงพร้อมกัน
เลย
แกงพร้อมกันแบบไหนอะ
เอ้าแบบคนหนึ่งใส่ตัวนั้นตัวนี้ได้สีพร้อมกันตัวไหน
โอ้ <coughs> แล้วอยู่เนาะสร้างมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้ว
แล้ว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  เออ เออ
ก็
เดี๋ยวมาบ่มีปกติเลย
ฮะ
เดี๋ยวมาบ่มีปกติเลย
แล้วร้อยบ่
โอ้
หาหมงติ
ความงาม
หาหมงติก่อนเฮา
หารถ
หาเลย <laughs> หาหมงติก่อนโอ้ เอา ไปแล้วนั่น ตอนเพิ่นท่านได้อัน ตอนเพิ่นท่านเพิ่นตีไม้แล้วเพิ่นบ่ทันมั่งห่าง ทำอย่างให้มันงาม เอาผ้าชุบน้ำ ผ้าชุบน้ำผ้าชุบน้ำมาเซ็ต หม่องนี้มันทางงามเนาะประตูเนาะ
เอาสวรรค์มา
ถ้าเฮาบ่บ่เซ็ตนี่ มันก็หมอกไปที่ไปเลยเลยเนาะบ่ได้
อ๋อ
แล้วฉีดน้ำใช้
บ่ได้ออกเลย ฮะ
ฉีดน้ำใช้
เอาไปทั้งฉีด
เอา
ถ่ายคนสัตว์ได้บ่
<laughs> ผลสาดใช่บ่
เอาเสียบไป เสียบไปพี่ไปมาพี่ไปเออ เสียบมา
งามอยู่งามอยู่พี่น้องเลยเนาะ อันนี้ห้อยต่อที่
เก็บไว้ด้วย
มันแตกพี่น้องเลยเนาะ
ส่วนหนึ่ง พวกตีต่าง
เกย
หักกันเลย
<laughs> เผ็ด
เพราะว่า เศษมันน่ะมันมาใส่บ่ได้เลย
ได้เบิด
เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นจะได้ไปใส่ข้างหน้าก็มี
ได้แนบเส้นหันเส้นนี้
แม่น
ได้เบิด
แล้วก็
เดี๋ยวเพิ่นสิหาใส่ดอก
ถ้ามันมันเหลือดีก็ ทำมาเฮ็ดห้องครัวห้องหยังก็
ตัวนี้ก็ใช้ได้
ใส่
เก็บเก็บของไว้ต่างหากก็
บ่ได้ดอกก็มันน้อยโพด
ดังไฟ
อ๋อดังไฟก็ได้ตัวนี้
ไปสนุกบ่ผม
เจ้าก็เชื่อบ่น้อง
<laughs> ไอ้มันว่า
เจ้าจะไปเชื่อแล้วไร หลังไปก็ได้เหรอก็คือเฮ็ดเตียงก็ได้
อดก่อน
พอเห็นเฮือนไปก่อเฮ็ดตอนน่ะผาเอาผานี่เฮ็ดนี่เพื่อนไปก่อเฮ็ดเฮ็ดเตียง
เรา ด้วย
เฮ็ดเตียง
เบิ่งได้คนตีตกที่หัวเด้อ
เศษมันน่ะ เฮ็ดเตียงนั่ง
ตกแล้วหัวใช่หรือได้
เพื่อนไปก่อจำบ่ได้เพื่อนน้องอึ่งบ่แม่น
สบายดีสบายดีดีฮะดีฮะยามใด
ดีฮาว
ยามค่ำบ่
ดีฮาว ดีฮาวสบายดีเบิดมื้อเนาะพอเนาะสบายดีเบิดมื้อมื้อมื้อละข้างนะเนาะทำได้มื้อละข้างก็ถือว่าโอเคแล้วบ่ตูนนะ
โดย
สำหรับข้อย
แม่น
ได้มื้อละข้างก็ถือว่า
เพราะว่ามันต้องระมัดระวัง
เออขั้นตอนนี้แหละ
แม่น
เป็นไปได้ก็บ่อยากให้มันเสียหายขั้นตอนที่งามในตอนนี้
สุดแล้ว
แม่น
โดยบ่รอดแล้วนี่
บ่รอดได้มื้อนี้
ค่ำตายโลดคักๆเนี่ยนี่
นอนนี่เลยแล้วออกบ่ได้กะมื้อนี้
บลอดประตู
ย้านแน่ไอ้
ความมั้ง
ฮะ
ฮะ
ความมั้ง
กลัวเมาถึงเทื่อมันสูงเด้ซะถึงเทื่อมันสูงเด้ซะ
ฮะ
มันสูงกลัวบ่ได้แล้ว
โอ้เขารอดบ่ได้ของความมั้งเขารอดบ่ได้ของความมั้งเห็นไหม
เจ้าอยู่สูงอยู่ได้เอ้ยเจ้าอยู่สูงอยู่ได
อาจารย์ได้มายา
เออ
โอ้หนูมัวได้มายาเอ้ย
เออเจ้าอยู่สูงอยู่ไดให้น้องน้องนพรเนาะให้น้องพรอันเอาไว้ทางลงมาได้
เซรามิก
ไม่ซอยก้นลงนิดติ
ตามตามตามเม็ดครับ
เออ
เอ๊ะโอ้
โอ
ย้ มายาเอ้ย
หัวแตกนะฮะ
บ่แตกดอกหัวช้าง
โอ้โห
บ่สร้างบ่บ่แม่นบ่สร้าง
โอ้สร้างก็บ่ได้อยู่เด้เหรอ
บ่แม่นบ่หัวคนเนาะบ่สร้างบ่
สร้างก็บ่อยู่แล้วเจ้า
บ่ลงหัวมวนนั่นนะเฮ็ดหน้าคึมอยู่บ่ได้ยิ้มบ่ได้แย้มเป็น
โดย เออบ่สร้างบ่ม่วนเฮาก็บ่ม่วนกันแหล้วเฮาก็มาเฮ็ดเวียกก็ได้เนาะ
เทิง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 เออดี
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสร้างลม
ดีดีนี่นี่นี่
ชวนกันลมชวนกันคุยก็เอ่อก็
บ่โจ้หัวม่วนเด้
เอ่อใครแหน่มาเฮ็ดหน้าครึ้มใส่กันอยู่ก็
ยับลงอีกหน่อยนึง
บ่คักปานใดเด้เฮาก็ได้
คือจะฆ่าใจกันตลอดเลย
เออเออพอพอพอ
อืมคือสิ คือบ่พอใจหยังกันก็บ่คักเด้เฮ้ย
นะ
คือไปบิดจะบิดไหมมันแมทฮะ
เอา
เออเห็นไป
บ่ให้จับอีกว่าซั่นเฮ็ดได้นี่
ฮะ
บิดบิดจับบ่จับเฮ็ดได้
สองเมตรหกเซนสี่เมตร
สองเมตรหกเซนสี่เมตร
แม่น
อืม
คือว่าได้ตัดตัวใหม่เลย
สมมติว่า
เครื่องตัวนี้
สมมติว่าอัน ผู้ว่ามากะ ประมาณนี้เนาะ เห็นปะ พร พรเอ้ย อะตั้งปังตะดังดังเลยทางกันต่อ <laughs> พอภาษาเพื่อนพี่น้องกันเนาะ เอา ว่ากัน
เฮ้ยฝนตก
ฝนตกบาดอ่า ฝนตกฝนตกฝนตกไปขึ้นทางเฮือนพุ่นแหละ ถึงเฮือนเดี๋ยวไม่สิเปียกเนาะ อ่า
คือบ้านเวียกก็มาใหม่
ฮะ
<laughs> มันก็ก่อ
เบ้าหยัง
สบายดีเด้อ
ฝนตกเฮ้ย อ่า
นำลงมาระบาดเนาะ
อ่าเออ
เดี๋ยวบ่ทันแล้วเดี๋ยวพากันไปโลด ตักจุกตอนปั๊บโลด
มา
ได้เงินได้
ขึ้นมาทางเฮือนบัดนี้พี่น้องกันเนาะ
เราแน่นแล้วว่าอยู่
พอดี
เอาเหรอ
อ่า
ปันได้ละ อยู่ปันได้
ฝนตกพี่น้องไงหนีขึ้นมาเทิงพี่กันบัดนี้ ครับ
หลายโพด
เห็นได้
เออดีแล้วเอาว่าเออ
จับไปเลย จับไปเลย ครับเอาก็เบิ่งก่อนพี่น้องกันเนาะ อ่า ครับ จ๊ะ
เออจะเอ
จ๊ะเอ จ๊ะเอ
เอาให้บ่าวยาว
เออ
เอาให้บ่าวยาว
อย่าไปดีอย่าเฮ็ดไม่ใช่ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดหัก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 เราเคยหักบ่ดึงไปไกลบ่ดึงไปไกล บ่ดึงไปไกลหลายหักแล้วได้อย่าให้เงียงเลยอย่าเงียงเลย เอาลูกแข้งมันซื่อเลยซื่อเลย เออลูกแข้งมันซื่อเลยซื่อเลยมาพี่มาพี่บ่ยามมาพี่เดี๋ยวยับออกมาโลดยับออกมาโลดเออเยอะ ไปแป๊กมาได้ไหน
ใจเย็นๆเด้อ
เออใจเย็นเย็น
พักไป
คอยเฮ็ดคอยไปพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาละลายแล้ว ครับดึงครับ
ขึ้นไปได้ป่ะ
บ่ได้ได้เหยียบได้เหยียบแป๊ก
เหยียบแตกแป๊กเลย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ออกมาพี่
ใช่ป่ะโอ้
เออ เออได้ได้ เออดึงมาพี่นั่น
เดี๋ยว
เออพอ
เพราะว่าข้อเดียวมันฮักก็ได้พี่น้องเลย
แม่นแม่น
แป๊บไปเลยเนาะ อ่า
โอ้ ลุงหนวด
ขึ้นมา
ยังมา
ขึ้นมาเกะกะเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ เออ เมื่อยป่ะ เมื่อยก็อดเอา
ผมจะทำบ่ย่อยบ่ได้เงินนะ
เอ้า
เดี๋ยวทำมาย่อยบ่ได้เงินข่อยนะ
เห็นบ่
แอน
ไปกันแล้ว
เอาน้องเอ้ย
อยู่
มามามา
เร็ว ก็เด้อก็เด้อก็เด้อ ไปจับพูดบ่ย่อยจับ
ใจเย็นๆใจเย็นพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆเด้อ เออก่อนคำ
เดี๋ยวทำบ่ย่อยบ่ได้เงินบ่ยาวเลย
ก่อนคำก่อนเงิน
ครับ
โอ้ย
ครับ
ค่อยๆค่อยๆบางอย่างค่อยๆเอออยู่ไปอยู่ไปให้เสมอกันเออ
ได้ได้ได้
มันมาหักเอาไปจับ
ในจะแฟนนับดูในจะแฟน
สามสาม
นับบ่
มาอีกแผ่นหนึ่ง
เอาไปสี่ สามสามสี่
ฮะ
อันนี้นี่ร้อยป่ะนี่ ว่าบ่บ่ฮักเลย
ยังว่าแล้วตัวนี้ในปัญญาเอ้ยจะบ่แน่นอนปะนะ
แล้ว
จะจับไปนำแล้ว หักสร้างตกให้นะ
ฮะ เดี๋ยวไผ่ตกกับบ่ฮักปานใดแหละ สร้างตก
เขาเฮ็ดเองเด้ผู้อื่นโต๊ะนั่นใครบ่จะคักปานใด
อืม สร้างตกกับบ่ฮักปานใดแหล้วพี่น้องเอ้ย
ใครจะสร้างตกเสือตก
อืม
โหด
เอาไป จับเบิ่งหนึ่งก็เด้อใจเย็นๆเย็น โอ้ยเย็นบ่ต้องเอียงมัน
สร้างว่าบ่ยาวเนาะ
อืม
เออ
สร้างว่าแท้เนาะ
อึบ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 
ของบางของบาง
ใครแต่คนยาว มือเราก็ยาวคันมือนักเลยปะ
โอ้
ยืดแต่เทิงเลย
บ่
มือนักเด้
ครับเรียบร้อยลุงเอ้ย
นะครับ
เออยัง
เอาอีกบ่
เอาอีกแผ่นนึง
เบิ่งเสร็จหมดก่อนเด้อ เสร็จหมดก่อนตัวนี้มันเท่าไหร่ก็ สองเมตร
ไม่เห็นระบายนักนี่เอามาเกียงฮะ
เห็นแล้วหมักนาวหรอวะ
เห็นแล้ว เออมาเกียงมึงนะ
โอ้ยคอยคอยคอยว่าบ่ยาวเบิ่งคือว่าหมัก
เร็วก็มา
หมักนาวพี่น้องเอ้ยคนละเรื่องกันนะเนาะ
ตำหง
หึ
ช่วงหันหันมันตก
ตำ ตำพริก
เติมพริกใส่มะนาวฮะ
ตำพริกใช่บัก เออ
เอาเอาตัวนี้เข้าทางในเด้อตัวนี้เด้อเข้าในเลยไปปัดอยู่ในผม
ฮะ
เข้าปัดอยู่ในเลย
ยังไงตัวนี้
เข้าไปในเลย
เข้าในเฮือนหมดแล้ว
ยังยังยังเด้อ ไปไปเลย
เอ้าตำแจ่วก็ใส่หมักนาวกันนะสร้าง เจ้าบ่เคยตำแจ่วใส่หมักนาวบ่ ก็เพิ่งแก
เคย
ตำแจ่วใส่หมักนาวสมๆตำกินกับ อ่า จิ้นแห้งพี่น้องเอ้ย เขาบอกเดี๋ยวบ่เชื่ออีก โอ้ย
ไม่เห็นมันยาว
ข่อยเมื่อยแล้วเจ้า
เพื่อนผมไม่ได้ว่าจะมีจมแล้ว
ครับ ลุงเรามาแล้วมาต้องหลามาไอ้จับเบ่งก็ได้ ครับปึ๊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 บขอบใจเด้อ
เข้าในแล้วบ่ลุง ลุง
เออ
เข้าในแล้วบ่นี่
มาเขาได้แล้ว
แต่สิตัดเนาะ
เอามันมาทำ มันมาอะดู
อืม
ติดสากได้
อ่ะมันยาลงก่อน
ลงก่อนก็ได้
ปึ๊บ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 
มาปักไฟมาเลยเออถึงมาเออเอา จัดการ เรียบ เริ่มสิเห็นหุงเลยเด้
ทำสิเปิ้นหุ่งเนาะ
เริ่มสิบ่เห็นหุงแล้วใส่แว่นบ่ได้ยังบ่ได้
มันค่ำไปเด้
ไต่ไฟไต่ไฟไต่ไฟ
ใส่ไฟดู
ว้าวสิเตะไพ่เลย
ไฟรถไฟรถ กล้องเขาจะได้แจ้ง อ่ะเก็บเมียนน้ำนองเลยมันจังโบเคกะ
สองเมตร หกเซน
เออ แจ้งดีอ่ะโทษโทษโทษเก็บแล้ว
ถึงบ่ล่ะเออเอาไม้เอาไม้เอาไม้เดี๋ยวมันเกาะทางบอลไม้ เอามันไม้ก่อนเอามันก่อนเอาตัวชั่ว บ่ได้ตัดปะตัดทิ้ง
โอเคเก็บเลี้ยงไว้นะน้องไง ดีแล้ว
เอาผ้ามาให้ดูครับ
ระวังมันลั่นถึงมือเด้อน้องคำ
บ่เผาได้มันจะไปจับได้
จับโลดีได้ มือกุดได้
เรามาลวกกับกบ คราวนั้นไปเฮ็ดเอื้อนใส่ อันใดดอกใส่จัก
อ่า
ข่อยติดจักเนาะข่อยไปติดจักลูกลูกกบเด้
เจ้า
เออลูกเพิ่นไปเกาะ หมดมือ
ยังเกาะ
เอ้ามือเกาะอันนี้เด้สวิกกบฮะลูกลูกนา
ก็ ก็ เรียบร้อย
เอ้า จีกไรเติบด้วยเนาะมือ
เออ
โอ้ยก็ว่าซองเลยเหรอ
ยังดีเรียกกบมันมันกินได้เฉพาะนั่นสิเนาะ
เออกบกินเด้
กบกิน <laughs> กบบาดกบบาดมือบ่
มายาว
เลย
เคยเห็นบอกกบกินงู
เคยเลยกบกินเดือน
ฮะ
กบกินกบกินเดือน
กบกินงูนี่
กบกินเชื้อได้ฉันเคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่
เพิก ซอยเจงนี่ ซอยเจงนี่
อันนี้แหละกบกินงูจะเห็นเจ้าว่านั่นคลิปอันนั้นนะ
ฮะ
คลิปมัน ติ๊กต็อก หันกบกินงู
บ่
งูบักใหญ่หนึ่ง
เห็นเนาะ
ป้าบ่เสืองูลายๆงูมัน ปกติงูกินกบ ปกติงูกินกบ
อืมอันนี้กบกินงูเออ เห็นอยู่เห็นอยู่ ในโทรศัพท์มา โอเค เรียบร้อย
ยังบ่เรียบร้อยเทื่อ
นั่นแหละเติบ น้องเนาะ
<laughs>
เอาโอเคสำหรับพี่น้องเลยพี่ตาว่า เดี๋ยวจักหน่อยเนาะคำๆตอนนั้นเร่งทั้งว่ากันพี่น้องเลย คือมี เสื้อผ้าหน้าเพ ของผู้ใดน้องเอามาให้
ตัวใด
นี่
ตัวนี้
ฮะ
ทางลุงรถเป็นไห้
ฮะ
ลุงรถเป็นไห้
ทางลุงหนวดเอาให้
เลย
ลุงหนวดแล้วไปได้เครื่องไหมใส่
ตัวนี้เลย
เอาให้ตาหึง
แล้วหายตอนนั้นได้ชุดน้อง
อ๋อสุดเมียแล้วนะ โอ
เลย้
ผ้าห่มนี่ห่มแล้วบ่น้อง
ผมได้
อ๋อตอนนี้ม้วนไว้ถือบ่
เลย
โอ้ทำเป็นเนียน <laughs> เออ
ถ้าใส่เมื่อคืนนี้นอนดู
ใครนอน เจ้าก็นอนบ่
เลย
แจ้งเลย
เลย
นอนแจ้งเลยบ่
เลย
อ๋อ แจ้งกล่องเลยพี่น้องกันเนาะ เออไปซื้อน้ำเป๊ปซี่มาฝาก
ทาง บาวจิตบ่
อืม อืม เอาตั้งหน่อยเนาะมาตูน เอาอยู่นี่เนาะเอาไปแรงเนาะ เลี้ยงฉลายอย่างนี้เนาะ แรงว่ากันปิดท้ายช่วงจบงานนะพี่น้องกันเนาะ จัง นั่งเรียงกันเลยเนาะ เดี๋ยวพาแล้วเราก็แม่นโอเคเลยพี่น้องกันเนาะ มารอบอดี้เข้ามาจังว่ากัน พี่น้องเลยสบายดีเด้อ
เลย
<laughs> เอาโอเค พี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณนี่หลายเนาะ สีน่ะตอนแรกว่าย่าว่าจะซื้อมาให้แหละ ทางอันน้องนิวออกไปมันบ่มี วันนี้ก็เลยให้ทางวอรี่เป็นคนซื้อมาให้เด้อ และอาที่สอนเออเนี่ยอาที่สอนวิธี สอนวิธีทาให้มันให้ทาแบบระมัดระวังนั่นแหละยันมันมันเปื้อน อ่าแผ่นไม้สลาเฮาเนาะ เอาจังว่ากันพี่น้องเลยเดี๋ยว มื้อนี้คือสิได้ออกค่ำๆอยู่มื้อนี้เนาะ ออกเลิกกันแล้วมื้อนี้ เออ เอาจ้าพี่น้อง ฮะ
ฝนตกขาดตอนเช้า
แม่ เอาโอเคพี่น้องก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ